เจ้าเม็ดเนี้ยพี่สมมุติว่ามันเป็นเม็ดสีเมลานินที่เกิดที่ผิวปาล์มได้สารสกัดตัวเด็ดของพี่มาที่ชื่อว่าอะไรนะ Peptovitae Bright อ่ะเจ้าสารสกัดตัวนี้เขาก็จะไปทำหน้าที่ในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน
สวัสดีครับทุกคนเรามาพับกบให้พบกับถูกแล้วนะครับพบกับรายการสกัดมาแล้วกับปาล์มเหมือนเดิมนะครับ คุณเคยประสบปัญหาเหล่านี้ไหมผิวหมองหน้าหมองเหมือนโดนของมาเป็นสิบปี พูดแล้วเหมือนเป็นปัญหาตัวเองแต่ว่าปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะว่านี่คือรายการสกัดมาแล้ว วันนี้ปาล์มก็จะพาทุกคนมาไขข้อข้องใจนะคะว่าผิวคล้ำผิวหมองเกิดจากอะไรแต่ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปเพราะว่าสกัดมาแล้วจะพาทุกคนไปพบกับผู้เชี่ยวชาญที่จะมาไขข้อข้องใจเรื่องนี้นะครับพร้อมหรือยังฮะพร้อมหรือยังฮะถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โอ้ยพี่หนูมีปัญหา
มีปัญหาอะไรน้องปาล์ม
แป๊บนึงแนะนำตัวกับท่านผู้ชมแป๊บนึงนะพี่
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะบลูนะคะบลูเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านเครื่องสำอางที่ RevomedThailand ค่ะ
พี่บูครับคือปาล์มอ่ะมีปัญหาแบบผิวหมองคล้ำดำแดดมาแบบเป็นสิบปีเลยพี่บูคือปาล์มอ่ะแบบมีใฝ่ฝันแบบจะออกกล้องบ้างอยากจะเป็นแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นดาราท่านหนึ่งอยากข่าววันนี้พี่บูพูดตรงๆเลยหนูแบบต้องทำไงได้บ้างเนี่ย
สบายมากเลยน้องปาล์มพี่มีวิธี ว้าวป่ะว้าวเปล่าพี่มีสารสกัดตัวหนึ่งมาแนะนำเลย
อ่ะว่ามา
อ่ะสารสกัดตัวนี้เนาะชื่อว่า Peptovitae Bright ค่ะสารตัวนี้นะเขาเป็นนวัตกรรมเปปไทด์ที่เลียนแบบเปปไทด์ในผิวของเราซึ่งสารตัวนี้เราได้สกัดมาแล้วโดยการจำลองโครงสร้างของ ที จี เอฟ Beta วัน หรือ Transforming Growth Factor Beta วัน ซึ่ง ที จี เอฟ Beta วัน เนี่ยเขาจะมีบทบาทสำคัญในการควบคุมการสร้างเม็ดสีเมลานินในผิวและเจ้าสารตัวนี้เขาก็จะไปเชื่อมต่อกับโมเลกุล ferulic acid ในร่างกายซึ่ง ferulic acid เนี่ยเป็นสารที่ทำให้ผิวเนี่ยขาวกระจ่างใส สารสองตัวนี้เขาจะบรรจุอยู่ในไลโปโซมสองชั้นเจ้าไลโปโซมเนี่ยจะนำพาสารสำคัญให้ซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างล้ำลึกและยับยั้งเม็ดสีเมลานินได้ครอบคลุมทุกขั้นตอนเลยพี่ถึงบอกว่าปาล์มไม่ต้องกลัวเลยพี่มีตัวช่วยเด็ดๆมาให้ปาล์ม
พี่บูเชื่อไหมว่าเมื่อกี้หนูงงท่านผู้ชมหลายคนอาจจะยังไม่เห็นภาพนะสาธิตให้หนูดูได้ไหมว่าแบบว่ากระบวนการทำงานมันเป็นยังไง
ได้เลยอ่ะเดี๋ยวจะจำลองสถานการณ์ให้ฟังนะปาล์มเนี่ยเดินออกไปข้างนอกเลยผิวปาล์มเนี่ยสัมผัสกับรังสี ยู วี หรือว่าแสงแดดไอ้รังสี ยู วี เนี่ยเขาจะไปกระตุ้นให้ผิวปาล์มเนี่ยสร้างเจ้าเม็ดสีที่ชื่อว่าเมลานินเม็ดนี้อ้าอย่าตกใจเจ้าเม็ดเนี่ยพี่สมมุติว่ามันเป็นเม็ดสีเมลานินที่เกิดที่ผิวปาล์มปัง
อ๋ออุ๊ย เหมือนเป็นไฟ
ทำให้ผิวปาล์มหมองคล้ำไหม
แยกไม่ออกเลยอะไรสีผิวอะไรแบบสีแปะ
หมองคล้ำแล้ว
อ่ะหมองคล้ำแล้วหมองคล้ำแล้ว
อ่ะพอหมองคล้ำแล้วได้สารสกัดตัวเด็ดของพี่มาที่ชื่อว่าอะไรนะ Peptovitae Bright อ่ะเจ้าสารสกัดตัวนี้เขาก็จะไปทำหน้าที่ในการยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน สอง มันจะไปช่วยยับยั้งการขนส่งเม็ดสีเมลานินเนี่ยให้ขึ้นมายังผิวชั้นนอกของเราและขั้นตอนที่สามมันจะไปเร่งกระบวนการสลายเม็ดสีเมลานินในเซลล์ผิวหนังของเราสามขั้นตอนครบเลยแค่นี้ก็ทำให้เจ้าเม็ดสีเมลานินที่ผิวน้องปาล์มเนี่ยลดลงและผิวของน้องปาล์มก็เผยความสว่างกระจ่างใสยิ่งขึ้นปาล์มไม่ต้องกลัวแล้วนะเพราะว่าสารสกัดตัวนี้เราได้มีการทดลองกับผู้ใช้จริงเพราะว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยของผู้ใช้จริงเนี่ยเห็นผลลัพธ์ในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสขึ้นภายใน สิบสี่ วันเพราะเราได้สกัดมาแล้วว่าปลอดภัยมากคุณภาพคับแก้ว
อย่างหนูอ่ะหนูผิวแพ้ง่ายไงพี่อักเสบง่ายอย่างเงี้ยหนูสามารถใช้ได้ไหมอ่ะ
ใช้ได้ไม่ต้องห่วงเลยสารตัวนี้จะไม่ทำให้ก่อให้เกิดการระคายเคืองผิวก่อให้เกิดการอักเสบที่ผิวสามารถใช้ได้ทั้งผู้ที่ผิวแพ้ง่ายหรือผิวที่อ่อนแอ หากลูกค้าท่านใดที่สนใจผลิตสกินแคร์ที่ช่วยในเรื่องผิวขาวกระจ่างใสและที่สำคัญจะต้องเห็นผลลัพธ์อย่างชัดเจนติดต่อมาหาเราได้ที่ RevomedThailand มากกว่ารับจ้างผลิตเพราะเราคือคู่คิดของธุรกิจคุณค่ะ
อยากมีผิวสวยใสหรือว่ามีปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณหรือสุขภาพนะครับสามารถทิ้งคำถามไว้ที่คอมเมนต์ของเราได้เลยนะครับ อี พี หน้าเราจะพาไปสกัดความรู้กันที่ไหนติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางกันเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย